14:21 นาทีนะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าวันนี้เราจะมีการพูดคุยกับกลุ่มศิลปินของค่าย Small Room นะครับก็เรียกว่าน่าจะได้คุยกันทั้งกลุ่มเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เธออยู่ในสายของเราเรียบร้อยแล้วสำหรับจิดาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับไม่ได้เจอกันค่อนข้างจะเป็นปีเลยเหมือนกันนะครับ
<laughs> ก็
สบายดีครับผม
<laughs> ค่ะทุกคนค่ะสบายดีค่ะ
ครับ เพราะว่าเราเคยพูดคุยกับคุณจิดาไว้ในช่วงของปลายปีที่แล้ว
ค่ะใช่แล้ว
ครับแล้วก็ข้ามมาจนถึงปีนี้ 2554 แล้วครับเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของซิงเกิลงานเพลงต่างๆแล้วก็อัลบั้มนี้ครับ
ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีตั้งแต่เพลงแรกนะคะแกล้งป่วยมาดวงรายสัปดาห์แล้วก็ปัจจุบันล่าสุดคือเพลงไม่เป็นอะไรก็ตอนนี้ก็อยู่ใน top 5 หลายๆที่แล้วค่ะกำลังไต่ชาร์ตอยู่ค่ะก็หวังว่ามันจะไปได้ไกลๆไกลๆ
ครับค่อนข้างจะได้ยินบ่อยครั้งนะครับสำหรับซิงเกิลงานเพลงใหม่นี้ฮะเป็นงานเพลงช้าเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ฝากดีเจเติ้ลเคลียร์ด้วยค่ะ
<laughs> ปกติก็เคลียร์ตลอดเลยเคลียร์แบบว่าเคลียร์ตลอดเลยก็ ดูเคยดูเบื้องหลังการถ่ายทำในเรื่องของ MV หลายๆซิงเกิลงานเพลงนะครับแล้วก็เรียกว่าตั้งใจกันจริงๆนะ
ก็มันจะมีความตั้งใจผสมความฮา
เออ
ถ้าสังเกตจะแบบมันจะแบบเป็นการถ่ายทำแบบสนุกสนานร่าเริงทั้งแบบ
เพราะ
small room มาช่วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญก็เรียกได้เลยนะครับว่า ฉากหลายๆฉากที่ฝ่าจะได้มานี่ก็เรียกว่าเถื่อแตกเถื่อแตนเหมือนกันเนาะ
ครับ
ลำบากมากเลยครับ
มีการเสียสละบางอย่าง
เห็นโดดน้ำกัน
ไหนจาลองเล่าดู
ครับเห็นโดดน้ำกันหลายครั้งหลายหนกันมากนะฮะ
ใช่ครับก็จนโดดจนแว่นหาย
หายไปในทะเลเลย
หายไปในทะเลครับ
<laughs> ครับแล้วก็เรื่องคอนเสิร์ตนะครับเป็นยังไงบ้างครับมีโอกาสได้ออกคอนเสิร์ตมาฮะเร็วๆนี้ได้ออกค่ายสโมรูมะ
ก็มีอยู่เรื่อยๆนะคะจริงๆถ้าเกิดใครอยากจะติดตามไปเรื่อยๆเนี่ยลองเข้าไปที่ Facebook เพราะเราจะมีอัปเดตโชว์ตลอดค่ะรวมไปถึงรูปถ่ายต่างๆที่เราไปคอนเสิร์ตมาแล้วก็งานล่าสุดที่กำลังจะไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีอัปเดตตลอดลองเข้าไปที่ facebook.com/jidaband ภาษาอังกฤษนะคะ
ครับจิดาแบนด์เนาะครับ
ค่ะ
เราจะคอยตอบกันเรื่อย
ผม ครับ
ใช่จะมีมันก็ active ตลอดนะคะสำหรับ Facebook ก็ใครถามอะไรมาก็คอยพูดคุยสลับกันนะคะ
อือฮึอือฮึโอเคครับแล้วก็เป็นยังไงครับในช่วงของเพลงนะฮะตอนนี้กำลังเริ่มต่ายแล้วส่วนในเรื่องของ MV อะฮะเป็นไงบ้างครับความคืบหน้า
ก็คือออกไปแล้วอะค่ะกับเพลงไม่เป็นอะไรนะคะลองไปถ้าเกิดยังไม่ได้ดูเลยลองไป
อือฮึ
search ดูนะคะก็เพลงนี้มันก็จะใช้เทคนิคแบบว่า reverse การใช่เล่าเรื่องแบบย้อนไปก็ลองดูว่าตอนต้นเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ลองไปหาดู
ครับ ครับแล้วก็อันนี้เป็นซิงเกิลงานเพลงปัจจุบันนี้เลยนะฮะก็
ค่ะ
เรียกว่าก็
ใช่
เศร้าด้วยนะคะเพลงนี้ร้องไห้ด้วย
กระแส <laughs> ร้องเป็นไรฮะร้องไห้
<laughs>
อ๋อมันก็คือ MV เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับก็เป็นซิงเกิลงานเพลงช้าที่ได้ฟังในอัลบั้มนะครับBoyfriend นี่แหละนะฮะแล้วก็
ไม่เป็นอะไรค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆแล้วก็เริ่มรู้จักตั้งแต่ออกเพลงแกล้งป่วยนะครับมาถึงดวงรายสัปดาห์ก็พอมาอีกทีก็เป็นซิงเกิลงานเพลงช้าเลยนะครับ
ค่ะใช่แล้ว
ครับ
มีอะไรอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆบ้างฮะแฟนรายการเยอะแยะมากมายเลยอยากจะฝากอะไรไว้เยอะๆได้เลยฮะ
ก็สวัสดีชาว Easy Sound ทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้พวกเราก็อยากจะมีโอกาสไปเล่นที่อยุธยาครับ
ใช่
ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ไปอยุธยาก็อยากให้มาเชียร์กันด้วยนะคะแล้วก็จริงๆจะได้ไปไม่ได้ไปก็เป็นผลต่อแบบกระแสการตอบรับของเพลงด้วยนะคะก็ถ้าชอบกันก็ลองขอเข้ามาที่
ใช่ครับ
Easy Sound ก็ได้นะคะแล้วก็ ลองติดตามพวกเราใน facebook.com/jidaband นะคะ JIDABAND นะคะรวมไปถึง ทาง Twitter ด้วยนะคะก็คือ jida_smallroom ค่ะ
ครับก็ยังอยู่กับ Small Room อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
มีการ
ไม่ไปไหนแล้วครับ
<laughs> ถามแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวหลายท่านอาจจะงงคราวนี้เนี่ย มีการวางแผนไหมครับว่าเพลงต่อไปจะมีเพลงอะไรตามมาให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกฮะ
ก็จริงๆซิงเกิลต่อไปที่เราก็มีอยู่ในหัวแล้วนะคะว่าเอ๊ะเราจะปล่อยเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อือฮึ
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนด้วยแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ย เราต้องดูเหมือนแบบดูเวลาสมมติว่าผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้วเกิดเฮ้ยเราเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่แน่ <laughs> ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแบบณตอนนั้นที่เราอยากจะปล่อยเนี่ย
ครับ
เราควรจะปล่อยเพลงไหนอะไรเงี้ยจะช้าจะกลางหรือจะเร็วอะไรเงี้ยต้องดูกระแส feedback อะไรหลายๆอย่างด้วยอะค่ะ
ครับ ครับผมและคราวนี้เนี่ยนะฮะในเรื่องของอัลบั้มนะฮะอยากรู้จริงๆว่ามีการวางยังฮะ
อัลบั้มวางแผงเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ฟังแต่แบบปลายปีที่แล้วแล้วอะ
ใช่
ก็คือ
หรอ
อาจจะยังมีคนสับสนเพราะว่าเราปล่อยมาเป็นซิงเกิลนะคะก็
อ่าใช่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 
ใช่ก็มีแฟนเพลงถามอยู่เหมือนกัน
จบอัลบั้มเรียบร้อยแล้ว
ก็ลองไปติดตามได้นะคะทุกแผงเทปนะคะก็สำหรับอัลบั้ม
อือฮึ
Boyfriend ของจิดา
ครับก็มีทั้งหมด
เอาว่าเพราะทุกเพลงค่ะ
นี่มีทั้งหมดกี่ track ฮะ10 track ได้ไหม
มี11ค่ะ
11อ๋อครับ ครับก็เพลงเร็วบอกได้ไหมครับว่าเพลงเร็วประมาณสักกี่เพลงเพลงช้าประมาณกี่เพลงครับ
ทั้งหมดมันจะแบ่งเป็นเท่าๆกันประมาณอย่างละประมาณ
อือฮึ
3-4 เพลงอะนะคะสำหรับเพลงช้าเพลงกลางแล้วก็เพลงเร็วค่ะ
อือฮึ ครับอ๋อก็เรียกว่า balance กันทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
รถครับ
ค่ะ
ครับเป็นไงฮะในเรื่องของการขึ้นคอนเสิร์ตสนุกไหมมีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดมั้งไหมครับเนี่ย
ได้ไปค่ะแล้วก็ feedback ดีมากค่ะจริงๆแล้วขอบคุณแฟนเพลงที่ชอบเพลงของเราอะนะคะก็เวลาเราเล่นคอนเสิร์ตอย่าง
อือฮึ
เพลงที่เราออกซิงเกิลไปแล้วนี่ก็คือร้องตามเราได้กันหมดทุกเพลงอย่างเงี้ยเราก็
ใช่
happy มากเลยเห็นแบบคนร้องตามได้โดยเฉพาะอย่างท่อนฮุกเดี๋ยวนี้ไม่ต้องร้องแล้ว <laughs> ก็แบบเนาะก็
ครับ
ก็ให้คนดูร้องแทน
คือแบบ
ครับ
<laughs> ก็จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนเวลาเล่นคอนเสิร์ตแล้วมันสนุกมากค่ะเวลามีคนร้องเพลงพวกเราได้อะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเราแชร์ความรู้สึกกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับก็หลายๆงานเพลงก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเพราะนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงรายสัปดาห์ก็โอเคแล้วก็แกล้งป่วยนี่ก็เป็นเพลงเปิดตัวแล้วก็หลายๆเพลงนี่ก็ถ้าเกิดดูตามชาร์ตนี่ก็เรียกว่าโอ้โหอันดับต้นๆทั้งนั้นเลยอะฮะ
ใจค่ะดีใจ
ครับก็เรียกว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเหมือนกันเนาะครับ
ก็
ระดับหนึ่งครับก็เป็นประสบการณ์ของเราไปเรื่อย
เราก็ ใช่แต่เราก็พัฒนาพวกเราไปเรื่อยๆทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอนเสิร์ตเล่นสดหรือว่า
ครับ
เพลงที่จะทำต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
นะฮะเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกไปดูรายละเอียดได้นะครับสำหรับทาง Facebook นะฮะของกลุ่มศิลปินของจิดานะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ MV ก็ได้เหมือนกันฮะ search จาก YouTube ก็ดูได้หมดเลยใช่ไหมครับ นะครับโอ้ตัดไปแล้วนะครับก็นี่แหละฮะกลุ่มศิลปินที่อยู่กับค่าย Small Room มาค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็อัลบั้มนี้ชื่อว่า Boyfriend นั่นเองครับแล้วก็ซิงเกิลงานเพลงแรกชื่อว่าแกล้งป่วยแล้วก็ตามต่อมาด้วยซิงเกิลงานเพลงที่2ก็คือดวงรายสัปดาห์เดี๋ยววันนี้เราจะให้ฟังซิงเกิลงานเพลงที่พูดถึงในเรื่องราวที่มันช้าเล็กเนืองแล้วก็เป็นเรื่องราวที่หลายท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเกินถึงแล้วทำไมไม่ได้ฟังเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาฟังงานเพลงที่มีชื่อว่าไม่เป็นอะไรพร้อมๆกันที่นี่กับรายการ Easy Sound ทางหน้าปัดวิทยุ 98.25 แล้วก็รวมไปถึงกับเว็บไซต์ด้วยฮะ www.djb2009.ob.tc ครับ นะฮะกลับมาพูดคุยกันอีกหนึ่งครั้งกับกลุ่มศิลปินนะครับของค่าย Small Room นั่นก็คือจิดานั่นเองครับฮัลโหลครับผม
ค่ะกลับมาแล้วค่ะ
ครับเมื่อสักครู่สายมันตัดไปอะเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็จริงๆแล้วก็สามารถให้เพื่อนๆ รับฟังแล้วก็สามารถชม MV ได้ทาง YouTube เหมือนกันครับแล้วก็อัปเดตทาง Facebook ได้แล้วก็รวมถึง Twitter ด้วยมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆทางรายการอีกไหมครับ
จริงๆฝากตลอดไว้นิดนึงนะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็น Calling Melody Ringtone ต่างเบอร์เดียวนะคะดอกจัน
อืม
49256 แล้วก็กดโทรออกค่ะ ก็สามารถที่จะขอกับโอเปอเรเตอร์ได้เลยอะค่ะ
ทุกเพลงเลยไหมฮะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ครับแล้วก็อันนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ค่ะก็คือทุกอย่างเลยค่ะสามารถคุยกับโอเปอเรเตอร์แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้เบอร์นี้ก็โทรไปตามแบบ
อือฮึ
<laughs> เหมือนแบบศูนย์ call center ของแต่ละโทรศัพท์มือถือก็ได้อะค่ะ
แต่ละเครือข่าย
แต่ละเครือข่ายอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะได้เหมือนกัน
ครับผมก็โอกาสหน้าคงจะ มีโอกาสนะครับได้เจอตัวจริงๆในคอนเสิร์ตที่อยุธยาเหมือนกันเนาะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะอยากเป็นอย่างนั้นค่ะอยากไปเล่น
ครับก็ถ้าเกิดมานี้เรียกว่าแฟนรายการนี้ไม่ต้องกลัวครับว่าหนาแน่นแน่นอนนะฮะเพราะว่ารู้จักจิดามาตั้งแต่แรกๆแล้วล่ะนะครับเพราะเรามีการได้พูดคุยกันมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากเพลงพวกเราด้วยนะคะ
ครับผมฝากอย่างเดียวไม่ได้ฮะมันเป็นธรรมเนียมที่มาที่นี่มันจะต้องร้องสดนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็เป็นมาโดยตลอดเลยถ้าเกิดว่าไม่ร้องสดเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันจิดาตัวปลอมแล้วครั้งนี้ต้องฝากถึงการร้องสดแล้วก็เพลงไหนก็เลือกมาแล้วกันครับ
ได้ ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดแล้วกันนะคะก็เพลงไม่เป็นอะไรค่ะ
ครับ ครับเริ่มได้เลยฮะ
เอาอย่าง
โอเคฮะ
เอาร้องไปแล้ว
เอา5 4 3 2 1
ฉันไม่เป็นอะไร ร้องครวญครางบอกความในใจ เสียน้ำตาคราวนี้ออกไป ฉันเสียใจยังคมอารมณ์ไม่ไหวฉันไม่เป็นอะไร รู้ตัวดีต้องทำยังไง แม้น้ำตายิ่งห้ามยิ่งไหลฉันรู้ แค่ไม่นาน ทุกๆอย่างจะผ่านไป
สุดยอดนะฮะขอบคุณด้วยนะฮะกลุ่มศิลปินของค่ายสโมรูมแล้วก็รวมจิดาแล้วก็กลุ่มในวงทั้งหมดเลยนะครับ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 สวัสดีครับครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆมาฟังเพลงนี้เต็มๆกันดีกว่านะครับไม่เป็นอะไรงานของจิดาครับผม